สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีคุณน้องคุณหนูทั่วประเทศเลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็จะมาขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของคุณน้องคุณหนูนะคะ ที่มีอายุตั้งแต่ สอง ขวบขึ้นไปที่สามารถเคี้ยวและกลืนเองได้นะคะ อ่า วิตามินเด็กกิฟฟารีนนะคะ ของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ชนิดหรือ เจ็ด กระปุกนั่นเองนะคะ อ่า มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ กระปุกแรกนะคะ เขาจะชื่อว่า มิลค์แคซีนนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของบำรุงผม บำรุงเล็บ อ่า บำรุงกระดูก แล้วก็บำรุงฟันนะคะ แล้วยังเป็น อ่า แคลเซียม อ่า ช่วยเร่งสูงด้วยนะคะ อ่า ส่วนตัวที่สองนะคะ เขาจะชื่อว่า แอล ซี วิส Junior นะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับน้องๆคุณหนูที่ติดจอชอบมองจอบ่อย ชอบมองจอนานนะคะ แล้วก็แสงสีฟ้าจากการดูทีวีด้วยนะคะ อ่า ส่วนตัวที่สามนะคะ เขาจะชื่อว่า ไฟโตคิส นะคะ ตัวนี้อาจจะเป็นผักผลไม้รวมนะคะ สำหรับคุณน้องคุณหนูที่ไม่ชอบทานผัก ไม่ชอบทานผลไม้นะคะ คุณแม่ก็ขอแนะนำให้น้องๆทานตัวนี้ได้เลยค่ะ สำหรับตัวที่สี่นะคะ เขาจะชื่อว่า พรีไบโอนี่นะคะ ตัวนี้สำหรับคุณน้องคุณหนูที่ อ่า ขับถ่ายยากนะคะ ขับถ่ายไม่สะดวกนะคะ คุณแม่ก็ขอแนะนำ พรีไบโอนี่นะคะ ส่วนตัวที่ห้านะคะ เขาจะชื่อว่า อ่า เบต้ากูคริสนะคะ ตัวนี้ อ่า สำหรับน้องๆหนูๆที่ป่วยบ่อยนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ส่วนตัวที่หกนะคะ เขาจะชื่อว่า เคอรินคิส นะคะ ตัวนี้ อ่า มีเคอรีนนะคะ ช่วยในเรื่องของบำรุงสมองระบบประสาทนะคะ คิดเร็วคำนวณเร็วนะคะ อ่า ส่วนตัวที่เจ็ดนะคะ เขาจะชื่อว่า แบรนนี่นะคะ อ่า แบรนนี่ช็อกโกแลตนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของบำรุงสมอง แล้วก็ช่วยให้น้องๆหนูๆทานข้าวได้เยอะขึ้นนะคะ ค่ะ ทั้งหมดก็จะมีด้วยกัน เจ็ด ชนิดนะคะ วิตามินเด็กนะคะ อ่า ทุกกระปุกนะคะ บรรจุ หนึ่งร้อย เม็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ทุกกระปุกมีอย.นะคะ อย.จะอยู่ด้านหลังนะคะ ทุกกระปุกบรรจุ หนึ่งร้อย เม็ดนะคะ สำหรับคุณน้องคุณหนูที่สามารถเคี้ยวแล้วก็กลืนเองได้นะคะ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ พิเศษสั่ง สาม กระปุกขึ้นไปนะคะ จัดส่งฟรีทางเคอรี่นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ